น้องเล็กแนะนำการ์ดแบบไหนดีบอกเลยนะคะสำหรับน้องแรกเกิดนะคะถึง 3 เดือนนะคะ แรกเกิดถึง 3 เดือนพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับแฟลชการ์ดขาวดำเพราะเขามีการนะคะ บอกกันมาแล้วว่าสำหรับเด็กเล็กนะคะ ตาของน้องนะคะ ยังมองภาพสีได้ไม่ชัดเจนค่ะ ที่นะคะการที่กระตุ้นสายตาน้องได้ดีที่สุดคือนะคะลายขาวดำตัดกันแบบนี้จากคุณแม่จ๋าคุณแม่จ๋าวิธีการเล่นไม่ยากเลยค่ะอันดับแรกนะคะ น้องนะคะให้ฝึกหันมองค่ะ เอาไปไว้ด้านหน้าน้องนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วค่อยๆเลื่อนขยับดูว่าลูกของเรานะคะ จะหันตามการ์ดหรือเปล่านะคะ เป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านสายตานะคะ และการ แบบนี้ด้วยนะคะ การรับรู้ค่ะ และอย่างที่สองนะคะ สามารถเอาไปวางนะคะ ให้น้องดูไว้ข้างเตียงนะคะ ข้างเบาะข้างอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการกระตุ้นสายตาและพัฒนาสมองสำหรับเด็ก แนะนำเลยค่ะในน้องเล็กนะคะ0ถึง3เดือนซื้อได้เลยค่ะ